สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้บ้านธรรมนิทานจะพาหนูๆไปฟังเรื่องราวแสนอบอุ่นของมิตรภาพในนิทานเรื่องสายรุ้งน้อยกับเมฆเมฆา เรื่องราวที่จะสอนให้หนูๆรู้จักคำว่าขอโทษและการให้อภัย ซึ่งเป็นกุญแจวิเศษที่ทำให้หัวใจเราสว่างไสวยิ่งกว่าเดิม ไปรับฟังกันเลยค่ะ นิทานสายรุ้งน้อยกับเมฆเมฆา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนท้องฟ้ากว้างใหญ่ มีเพื่อนสนิทสองคนคือสายรุ้งน้อยและเมฆเมฆา ทั้งสองเล่นด้วยกันทุกวันอย่างมีความสุข บางวันวิ่งแข่งกับลม บางวันก็โปรยฝนลงมาบนโลก ทำให้โลกสดชื่นและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ อยู่มาวันหนึ่ง เมฆเมฆาพูดจาไม่ดีกับสายรุ้งว่า เธอคิดว่าตัวเองสวยนักหรือไง ถ้าไม่มีฉันเธอก็ไม่เกิดหรอก สายรุ้งน้อยได้ยินก็เสียใจมากจนน้ำตาคลอ แล้วเธอก็หายไปจากท้องฟ้าทันที ทันทีที่สายรุ้งหายไป ท้องฟ้าก็ดูหม่นหมองและเงียบเหงา เมฆเมฆารู้สึกผิดมาก แต่ด้วยความดื้อและความอาย เขาไม่กล้าพูดคำว่าขอโทษทันใดนั้น ลมใจดีก็พัดผ่านมาและกระซิบว่า ถ้าอยากให้ฟ้าสดใสอีกครั้ง ต้องกล้าที่จะพูดคำว่าขอโทษนะ เมฆเมฆาคิดอยู่พักใหญ่ ก่อนจะรวบรวมความกล้า วันต่อมา เมื่อสายรุ้งโผล่มามองท้องฟ้าอย่างลังเล เมฆเมฆาก็รีบพูดเสียงดังว่าสายรุ้ง เราขอโทษนะ เราพูดไม่ดีเลย จริงๆ แล้วเราดีใจที่มีเธอเป็นเพื่อนที่สุดเลย สายรุ้งน้อยยิ้มออกมาทันทีแล้วบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เราให้อภัยนะ เพราะเพื่อนกันก็ต้องเข้าใจและให้อภัยกันบ้าง ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็กลับมาสดใสอีกครั้ง สายรุ้งน้อยเปล่งประกายสวยงามกว่าเดิม ส่วนเมฆเมฆาก็นุ่มฟูพร้อมรอยยิ้ม ข้อคิดจากนิทาน เด็กๆ รู้ไหมคะ คำว่าขอโทษและการให้อภัย คือกุญแจวิเศษที่จะทำให้มิตรภาพยั่งยืน และทำให้หัวใจของเราสว่างไสวยิ่งกว่าเดิม เด็กที่เรียนรู้การให้อภัยเท่ากับเติบโตเป็นคนที่มีมิตรภาพยั่งยืนและมีหัวใจที่อ่อนโยน จบไปแล้วค่ะ เด็กๆ คะ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการพูดคำว่าขอโทษเมื่อเราทำผิดและการให้อภัยเมื่อเพื่อนพลาด คือสิ่งที่จะทำให้มิตรภาพยั่งยืน และทำให้หัวใจเรามีแต่ความอบอุ่น ขอบคุณที่มาฟังนิทานกับบ้านธรรมนิทานนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้หนูๆ ฟังอีกค่ะ